Waverly Hills Sanatorium สถานที่หลอนแห่งประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต โรงพยาบาล Waverly Hills Sanatorium ตั้งอยู่ที่เมือง ลูอีวิลล์ รัฐเคนทักกี สหรัฐอเมริกา และถือเป็นหนึ่งในสถานที่ที่โด่งดังที่สุดที่เกี่ยวข้องกับความหลอน และความน่าสะพรึงกลัวในโลกนี้ โรงพยาบาลแห่งนี้เปิดทำการครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ โดยเป็นสถานที่สำหรับรักษาผู้ป่วยโรคปอดบวม ทูเบอร์คิโลซิส หรือ ที บี ที่ระบาดอย่างรุนแรงในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โรคนี้มักจะทำให้ผู้ป่วยสูญเสียชีวิตไปอย่างช้าๆ และในยุคนั้นยังไม่มีการรักษาที่ได้ผล ช่วงเวลาดังกล่าว โรคนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากเสียชีวิต และ Waverly Hills ก็ถูกสร้างขึ้น เพื่อรองรับผู้ป่วยจำนวนมาก โดยโรงพยาบาลแห่งนี้มีห้องพัก สถานที่รับประทานอาหาร และแม้กระทั่งสวนสาธารณะภายใน เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถพักผ่อนได้ แต่สิ่งที่ทำให้ Waverly Hills น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ การที่มีผู้ป่วยจำนวนมากที่ไม่สามารถรักษาหายได้ และในบางปีมีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนต่อเดือน แม้ว่า Waverly Hills จะถูกออกแบบมาเพื่อดูแลผู้ป่วย แต่ในท้ายที่สุด มันกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความตาย ผู้ป่วยจำนวนมาก เสียชีวิตในที่แห่งนี้ และมันก็ไม่ใช่แค่ผู้ป่วยที่ต้องทนทุกข์เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ และบุคลากรที่ทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้ ซึ่งต่างก็ต้องเผชิญกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเครียดและความเศร้า ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โรงพยาบาลแห่งนี้เต็มไปด้วยผู้ป่วยที่ไม่สามารถหายจากโรคได้ และในที่สุด โรงพยาบาลต้องสร้างทางเดินใต้ดินที่เรียกว่า Death Tunnel ซึ่งเป็นทางเดินที่เชื่อมต่อกับทางออกของโรงพยาบาลไว้ เพื่อใช้ในการขนย้ายศพของผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปโดยไม่ให้คนอื่นเห็น เพราะว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิตจำนวนมากทำให้การขนย้ายศพต้องเป็นเรื่องที่ปกปิด หนึ่งในจุดที่มีชื่อเสียงที่สุดของ Waverly Hills คือ Death Tunnel หรือทางเดินใต้ดิน ที่มีความยาวประมาณ ห้าร้อย ฟุต หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งถูกสร้างขึ้น ในช่วงที่ผู้ป่วยจำนวนมากเสียชีวิตจากโรคปอดบวม เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต้องใช้ทางเดินนี้ เพื่อนำศพออกไปจากอาคาร โดยไม่ให้ผู้ป่วยคนอื่นเห็น เพื่อไม่ให้เกิดความเครียดเพิ่มเติม ทางเดินนี้มีชื่อเสียง ในฐานะที่เป็นสถานที่ ที่หลายๆ คนเชื่อว่า เป็นแหล่งที่มาของเสียงประหลาด และความหลอนที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในภายหลัง บางคนที่เคยเดินผ่านทางเดินนี้รายงานว่า พวกเขารู้สึกถึงการสัมผัสจากบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงฝีเท้า และเสียงกระซิบจากผีผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรคนี้ ในปัจจุบัน Waverly Hills Sanatorium ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลอีกต่อไป แต่มันถูกเปิดให้บริการเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน ที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวและนักล่าผีจำนวนมาก แวะเวียนมาเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศหลอนๆ บางคนที่มาเยี่ยมชม Waverly Hills เล่าว่า พวกเขารู้สึกถึงการจับตามอง จากบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องไห้ และเสียงฝีเท้าของใครบางคนเดินอยู่ในห้องต่างๆ หนึ่งในประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุดคือ การเห็นเงาคน ในทางเดินยาวๆของโรงพยาบาล มีหลายคนที่บอกว่า เคยเห็นเงาของผู้ป่วยหรือเจ้าหน้าที่ ที่เดินอยู่ในโรงพยาบาล แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ในที่นั้นเลยก็ตาม นอกจากนี้ยังมีการรายงานว่า เครื่องมือถ่ายภาพ ถ่ายภาพได้สิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น เงาคน หรือแสงเรืองเรือง ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ นักวิจัยหลายกลุ่มที่ทำการสำรวจโรงพยาบาลแห่งนี้ บันทึกความหลอนที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก พวกเขาพบว่า ในบางพื้นที่ของโรงพยาบาล เช่น ห้องพักผู้ป่วย หรือห้องที่ใช้ในการผ่าตัด มีการทำงานของกล้อง หรืออุปกรณ์ที่มักจะจับภาพบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า พวกเขายังพบว่า ผู้ที่เข้าไปในสถานที่เหล่านี้ มักจะรู้สึกถึงการสัมผัสจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น หรือบางครั้ง พวกเขาก็รู้สึกถึงความเย็นที่มากเกินไป แม้ในห้องที่มีอุณหภูมิที่ปกติ มีนักวิจัยที่เคยลองใช้เทคนิค Electronic Voice Phenomenon หรือ E ซึ่งเป็นการบันทึกเสียง ที่ไม่สามารถได้ยินด้วยหูมนุษย์ แต่มันจะปรากฏในอุปกรณ์บันทึกเสียง พวกเขาพบว่า เสียงที่บันทึกได้ มักจะเป็นเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น เสียงการกระซิบ เสียงร้องไห้ หรือเสียงของคนที่ขอความช่วยเหลือ วันนี้ Waverly Hills Sanatorium ถูกเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะในช่วงวันฮาโลวีน ซึ่งมีการจัดทัวร์หลอนในยามค่ำคืน นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมสถานที่ต่างๆของโรงพยาบาล และสัมผัสประสบการณ์หลอนๆ บางคนก็รายงานว่า ได้เห็นสิ่งต่างๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น การเคลื่อนไหวของสิ่งของที่ไม่มีผู้คนอยู่ใกล้ๆ หรือการสัมผัสจากบางสิ่งที่ไม่เห็น การที่ Waverly Hills ยังคงเป็นสถานที่ที่หลายๆ คนอยากไปเยือน ในปัจจุบันนั้น น่าจะเป็นเพราะมันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และมีเรื่องราวหลอนๆ ที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีต ที่มันผ่านมานานแล้ว และมันยังคงมีความหลอน ที่ทำให้คนจำนวนมาก อยากค้นหาความจริงอยู่เสมอ หากคุณยังคงหลงไหลในคดีลึกลับนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม เพื่อรับชมเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไป